สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรครับ วันนี้จะพาเด็กๆมาเก็บลูกหม่อนครับ ลูกหม่อนสุกๆ ลูกหม่อนลูกใหญ่ๆ นะเก็บสดๆจากต้นนะครับ ที่กุ้ยหลินประเทศจีนครับ อันนี้เป็นต้นหม่อนที่จีนครับ ต้นหม่อนมันเบอร์รี่ฮะ ลูกใหญ่อยู่นะครับเนี่ยแต่ลูกเนี่ย ใหญ่และฉ่ำมากเลยฮะ ใหญ่เท่านิ้วเลยครับ ต้นเขาก็ตัดทำเสาแล้วก็ปล่อยให้มัน ขึ้นมาแล้วก็มีลูกขึ้นมานะครับ นะฮะ มีลูก ตามกิ่งตามก้านก็ ดกพอได้นะครับ
ตรงนี้มองก็เยอะเลย เยอะมาก
ใต้ต้นก็มีเยอะครับ กิ่งก้านแต่ละพวงเลยนะ ทรงพุ่มก็ไม่โตครับจะอยู่ประมาณท่วมหัวเล็กๆนิดๆหน่อย นะ ก็ขายกันแล้วก็ คนก็ซื้อกันไปนะครับนะฮะ ใต้ใบนี่ก็เยอะ ก็เหมือนหม่อนบ้านเราแหละครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกันครับผม
ลองชิมได้เลย
ไปเลือกเก็บได้เลยครับ ลูก ใหญ่ๆดกๆก็มี
อารันลองชิมก่อนว่า
นี่ฮะ
ยิ่งดำยิ่งหวานเหรอ
นี่เลย ก็รสชาติก็แบบอมเปรี้ยวอมหวานนะฮะเนี่ยลูกเยอะ ตามกิ่งตามก้านเนี่ยเต็มไปหมดเลย นี่เลยนะครับ เต็มตลิ่งเลย และที่ร่วงอยู่ข้างล่างก็มีเยอะเลยเขาปูผ้ายางมาปูผ้ายางสีขาวอะ ที่ร่วงน่าจะสุกงอมเต็มที่แล้วแหละ นี่ฮะ ร่วงก็มี นะฮะ เด็กๆก็เก็บสนุกสนานเลยนะไหมโอ้โห
เกือบเต็มตะ
เก็บเต็มตะกร้าเลย เลือกเอาลูกที่มันแบบสุกงอมๆเป็นสีดำๆโอ้อย่าดึงขนาดนั้น
เก็บไปกินไป
ไปกินไป
อร่อยมาก
กว่าจะได้หนึ่งตะกร้าก็อิ่มกันพอดี มันดกเต็มต้นเลยนะครับเนี่ยต้นมันเบอร์รี่ต้นหม่อน ที่นี่ที่กุ้ยหลินนะครับ ในต้นในก้านกิ่งพวกนี้ครับ โอ้โห ลูกดกตามกิ่งตามก้านครับ เป็น ผลไม้ที่จริงก็ขายไม่แพงครับ หนึ่งตะกร้านี่ก็ประมาณ 20 บาท 15 บาทนะครับ ลูกก็ใหญ่ๆนะครับ ลูกใหญ่ เท่ากับ นิ้วนาง นิ้วนาง นิ้วก้อยได้เลยนะครับ แต่ถ้าบ้านเราก็จะเล็กๆประมาณเล็กกว่านิ้วก้อยอย่างนี้นะครับ นี่ลูกใหญ่
เอาถ้วยมาให้หน่อย มาตรงนี้ได้เปล่า
เด็ดทีเดียวร่วงระนาวกราวหมดเลย คุณยายกับคุณลุงก็มีที่พื้นที่ขายนะครับ ปลูกในนี้ก็จะมีต้นหม่อนอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง10ต้นนะครับ ปลูกต้น อันนี้ต้นอะไรนะ ท้อเหรอ ก็มีหลายๆอย่าง หวางผี คืออะไร แล้วก็ต้นผีผา แล้วก็มี ปลูกผักสวนครัวบ้างอะไรบ้างนะครับทำเล็กๆนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขาแบบนี้เลย แล้วก็เราก็มาอุดหนุนนะครับ หม่อนในตะกร้าเมื่อกี้เนี่ยก็25 บาทนะมาเก็บเองเลือกเองนะครับ ส้มก็ลูกละประมาณส้มโอนะครับ ลูกประมาณ30 บาทนะอย่างมันซื้อ
ฝากหน่อย
6 5 6 25 30 ส้มก็ถุงละ25 บาท
给我来，给我来，好了，给你来。
ละแวกนี้จะมีส้มมีผลไม้เยอะนะครับ ธรรมชาติริมสองข้างทาง นะครับ ที่ชิงผิง อยู่ใน เขตของ หยางชั่วนะครับ กุ้ยหลิงประเทศจีนครับ